สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ วรรณะบัวคลี่ประปาน้ำดี คลิปนี้นะครับผมจะ เป็นคลิปที่พาไปเยี่ยมชม โรงงานผลิต ระบบประปา แบบอัตโนมัติ เป็นระบบประปา เป็นโรงงานของบริษัทปอพันเทคนะครับพี่วรพันธ์ ซึ่ง ให้เกียรติผมไปเยี่ยมชมนะครับ เพื่อเป็น วิทยาทาน แล้วก็ผมก็เก็บบรรยากาศ มาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนำไปปรับปรุงหรือต่อยอด ในระบบประปา ของประเทศไทยเรา ให้มีความเจริญก้าวหน้า ต่อไปนะครับ ลองติดตามชมนะครับ
ไตรมาสสำคัญ ที่เราหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะตำรวจเองก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้ตัดประเด็นไหน ไม่ได้ตัดประเด็นประมาทอะไรทิ้งไปเลยอะนะคะ ซึ่งเคสนี้เนี่ยคือพ่อบอกว่ากลับจากเพชรบุรีจะกลับบ้านพักที่ชลบุรี ระหว่างขับมาตามทางพวงมาลัยมันล็อกและควบคุมไม่ได้มันล็อกบิดไปทางซ้ายเขาหัก
ฮัลโหลคุณเบนครับ ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เนี่ยที่ที่ไหนวะที่ที่ไอ้แกงป่าไอ้อาหารป่าแถวบ้านนาวงอ่ะ อืมก็ใกล้ๆกันอ่ะใกล้ๆกันนิดเดียวติดๆกันอ่ะ แต่เสียหมดอ่ะอย่างเงี้ยเสียระบบเลยอ่ะ
นี่เรา
อันนี้จะไปลงที่อุดร
ตัวนี้เรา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 มีไอ้วิศวะรับรองอะไรอยู่แล้วใช่ไหม
มีหมด
ถ้าถ้าผมจะไปบรรจุในในในพวก
ได้
ได้ใช่ไหมพี่โอเคโอเค และไอ้นี่ไอ้นี่ที่จะไปเข้าในตู้
ไม่ใช่ โครงการเนี่ยจะเล่าให้มันน่าฟังนะ
ครับ
มันเป็นประปาปูนเดิมมันล้างอยู่เอ๊ะพี่แม็กเอาแท็บเล็ตให้ป๋าดิ
อ่าอ่าอ่า ไอ้ที่พี่ถ่ายรูปลงเฟซไหม ที่เป็นปูนล้างอ่ะ
อัน อันนั้นสองร้อยคิว
อ่าอ่า
เดี๋ยวให้ดูรูป
อ่าอ่าอ่า
เคสเนี่ยเป็นเคสที่ดีมากวันนะ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูในรูป
ครับครับ
ที่เอาลงอุดรสองชุด
ไอ้ไอ้วันก่อนที่ที่ที่ผมทำที่ควนสตอเนี่ยตัวนี้ไหม ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยตรงนี้
ไม่เกี่ยว
อ่าอ่า
พอสตอเป็นชุดยกชุดนี้
อ๋อโน่นสี่เหลี่ยมตัวนู้น คือในในในสี่เหลี่ยมนั้นแหละจะเป็นระบบกรองที่อัดเสร็จเรียบร้อย
นี่
คือเราไม่ต้องไปก่ออิฐไม่ต้องไปเทปูนอ่า
ทั้งชุดอยู่ในนั้นหมด
แล้วต่อไปเวลาเรายกระบบกรองไปตั้งที่สระน้ำเนี่ยยกตัวนั้นเลย
เหมือนโมบายเลยนะ
อ่าแล้วก็
อ้าวโมบาย
สูบปุ๊บเข้าในในในนั้นก็ออกมาเป็นน้ำดีเลยเออ
ผู้รับเหมามั่ว
อ่า
สตงลงแน่
อ่า
พี่เป็นคนเลือกที่ตั้ง
ครับ
ประปาตัวนี้อยู่ขวาตัวนี้เป็นลานวัดนะ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้นี่ขวาเราซ้าย
อ่าอ่านี่ตามโชว์
เพื่อให้สตงมาตรวจว่าเนี่ยถูกต้องตามแบบแล้วตอนนี้ชาวบ้านมันลงเฟซด่าอยู่เนี่ยน้ำเหม็นน้ำเน่าเนี่ยมันเดินเครื่องอยู่เลยไง
อ่าอ่า อ่าอ่า
ของเราสายกิฟ
อันนี้นี่มันผ่านแล้ว
อ่าแต่ครั้นี้มันหมู่นี่หมู่หนึ่งนี่หมู่สองแต่ครั้นี้
อ่าอ่า
ชาวบ้านทะเลาะกันเราบอกอย่าทะเลาะ ผมส่งงานก่อน
อ่าอ่า ครับ เพราะเพราะไอไอสามตัวนี้ไหมที่เราจับใส่กล่องนะ
ถูก
อ่าอ่าโอเค
และสำคัญที่สุด เครื่องงอเครื่องอะไรก็ไม่รู้เยอะ
ตั้งตั้งสี่สิบห้า
ไม่แล้วแล้วแล้วหน่วยหน่วยนี้เป็นเป็นของของพระนครเหนือ
ตอนเหนือ
เหมือนเหมือนเป็นแลบเขาอะไรไหม
เป็นคนดำเนินการ
อ๋อ
แต่ว่า inspector น่ะ ครั้งที่แล้วมันเอาปตทนะ
กรองกี่คิวแล้วพี่ยี่สิบ
ตัวนี้ยี่สิบเพราะสูงสาม
อ่าอ่าอ่า
ตัวนี้จะแบ่งครึ่งหนึ่ง
ใช่
ครึ่งครึ่งนี้จะเป็นน้ำ
ใช่เป็นเป็นเป็น
รับน้ำรับน้ำเสร็จปั๊บก็จะไป
อ่าตัวนี้กวนเร็ว
อ่า
อันนี้ตกตะกอน
อ่า
ก็จะอยู่ในส่วนที่เป็นเครื่องกรองทั้งหมดเลย
ถูกนี่
เนี่ยนี่เป็นเป็นส่วนในกลองอยู่นี่
อ่า
น้ำเข้าทางนี้
เอาออฟฟิศในส่วนที่จะต้องบำบัดอะไรก็แล้วแต่
อ่า
ได้ เอ้แต่วันนะ
ครับพี่
เขาจดอีกนะ
ดีดูดูแล้วก็
ไอ้ทีมไว้ตู้ไฟอ่ะ
ครับ
อ่าจะต้องมี safety มีมาตรฐานเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเป็นอีกทีมหนึ่ง
ใส่ใส่อีก
มีมีวิศวะรับรองเหมือนกัน
อ่ามีใบอีก
นี่ตู้
โอเค
ก็ปล่อยออก
เนี่ยนี่ผมผมเคยเคยยกไปแล้วแต่ว่าตู้เล็กกว่านี้
เล็กกว่า
ที่ที่สตูลวันก่อน ไอ้ตัวนั้นมัน
แม็กยี่สิบเหมือนกัน
ใช่ไหมแต่ตัวเล็กกว่า
แต่ว่าเรามาแก้แบบเป็นสูงสามละ
อ่าอ่า
อันนั้นเขา
มาเยี่ยมชมโรงงาน ปอพันเทค ครับพี่ ถือว่ารู้เลยนะติดปลั๊กก็นะ
เอาเป็นว่าไม่มีอะไรก็เหมือนกันปะ
ครับ
อันนู้นก็ทำถังส่งโรงงาน
ครับ
ไม่มีอะไรแต่ตัวนี้ติดเสากลางไง
ถังที่ไหนพี่ตัวนี้
อ่าน่าจะที่ตรัง
นี่เป็นระบบประปาไหมพี่หรือว่าเป็น ระบบอะไร
น้ำเข้าป้อนโรงงาน
อ๋อของโรงงาน
ซอฟน้ำซอฟเข้าไปลงไปเลย ลงแต่แรกอยู่ลงนู้น
ครับ <coughs> อ๋อ เครื่อง ม้วนเครื่องพับเหล็ก อันนี้ทำทุ่นเหรอครับ ทุ่นปั๊มไหม
ใช่
อ๋อโอเค
แต่ของบริษัท
อ๋ออ๋ออ๋อ ก็สั่งมาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ทุ่นก็ทุ่นเหมือนกันไอ้นั้นเราทำตามแบบ
ใช่
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนตัวนู้นนะไอ้นู้นแบบเราเอง ไอ้นู้น
มันก็มันก็มีแบบได้แค่นั้น
โอเคโอเค ม้วนเองเลยไหม เออใช้เครื่องม้วนม้วนอะนะ อันนี้เราม้วนถังแชมเปญได้ไหม อ๋อได้ใช่ไหม โอเค
พี่ก็เขียนโครงการว่าปรับปรุงเพิ่มเป็นสองร้อยเลย ในกำลังมาตรวจงานนะคอนกรีตเดิมมัน พี่เอากองออโต้ไปลงกองใหญ่ นี่เพิ่งส่งงานเนี่ย แปดล้าน
อันนั้นเหมือนภูมิภาคเลยนะพี่
เห็นไหมเนี่ยเนี่ย
อืม
นี่โยธา
นะใช่เนี่ย
อ่าโยธา
แบบโยธา
แบบโยธาอย่างนี้เลยพี่
แบบโยธา
อ่า
ก็เขาไปใส่ทิ้ว
อ่าอ่าใส่ทิ้ว
บังคับทิศทางน้ำใหม่เพราะแบบโยธามันผิด
ครับ
อ่า
แม่งลอยผิวน้ำเนี่ยตะกอนมันไม่ลง
อ่าอ่า
เมื่อกี้ที่ทำเหล็กรางเมื่อกี้อยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่
บังคับให้ลงก้นไปเลย
ไอ้นี่ไม่ไม่ไม่ต้องไปสีกล่องสี่เหลี่ยมสีส้ม
ไม่ต้อง
ก็คือใช้ตัวนี้แทนอ่า
ครับผม แต่เราก็จะมีมุกว่าอ้างอิงระบบกรองออโต้ที่เคยจดนวัตกรรมมา
อ่าอ่า
เห็นไหมวะ
ไม่ได้
เนี่ยน้ำใสปิ้ง
แต่ตอนนี้ตอนนี้หยุดได้แล้ว
ได้แล้ว
อ่า
ส่งงานแล้วพี่เพิ่งกลับมาได้สองวัน
โอเค
แต่พวกนี้ค่าค่าบริหารจัดการค่ามันทนั้นต่อเดือน
เคมีเราก็ขายกินของเราดิ maintenance ไม่มีเราขายเคมีกินตลอดแล้วพี่ก็ส่งงานนี่นี่ลงสือพิมพ์เขาด้วย
อ่า
เพราะว่าเพื่อนพี่เป็นนายกสมาคมสื่อแห่งประเทศไทย
อ่าอ่า
บอกนายกมาถ่ายสวยๆเดี๋ยวมันจะลงเรนิวให้ว่า
มีมีสื่อเป็นของตัวเองอีก
นายกพัฒนาพี่ก็จะลงให้ฟรีไม่ฟรีหรอกไอ้แบ็คขวดนึง
อ่า
ปกติสี่ห้าหมื่นเนี่ยเราแบ็คขวดเดียว
<laughs> ก็ได้กินด้วย
อืม
เรียนนี้กี่ตันพี่ยกได้
อ่าลองลองแล้ว หกตันตัวละหกเขาสิบสองยกได้
อ๋อ ตัวละหกตัน อันนี้ก็วิ่งลางวิ่งนะ
ถ้าเกิน
อ่าอ่า
ร้องละ แมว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 
ถ้าเกินใช่ไหม
อ่า